สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมาอีกแล้วนะ สุดยอดรถอีโคคาร์ขวัญใจวัยรุ่นในสไตล์ฮัชแบ็ก5ประตูฮะที่มีความโดดเด่นในเรื่องห้องโดยสารที่กว้างนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2017 Nissan Note ตัวท็อป 1.2 VL สีขาวมุกไมล์ 20,000 Nissan Note นะฮะก็จัดว่าเป็น Eco Car Hatchback 5 ประตูยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะฮะเรียกว่าขายดีมากๆเลยนะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของห้องโดยสารที่กว้างนะครับน่าจะเป็น Eco Car ที่ห้องโดยสารกว้างและจุสัมภาระได้เยอะที่สุดและในบรรดา Eco Car ด้วยกันคันนี้นะฮะเป็น Nissan Note ตัวท็อปเลยปี 2017 นะฮะจดทะเบียนนี่มกราคม 2018 เลยด้วยซ้ำนะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเดิมรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาตัวท็อป 1.2 VL นะฮะราคารถใหม่ป้ายแดง 640,000 บาทนะมันจะมี 2 รุ่นนะ VL ก็คือตัวท็อปตัว V ก็รองท็อปวันนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยตัวท็อปเลยนะฮะ VL 640,000 บาทได้สีขาวมุกด้วยนะคันนี้นะรถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเดิมนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยเพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆมาจากเจ้าของเดิมจำได้ว่ามีริ้วมีรอยนิดหน่อยเก็บสีไม่เกิน3ชิ้นนะฮะบางชิ้นรอยนิดเดียวก็ขัดขัดเอาเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ คันนี้นะโมเดลผลิตปี 2017 นะครับออกรถก็ 2017 จดทะเบียนมกราคม 2018 ได้ตัวท็อป 1.2 VL ได้สีขาวมุกได้รถบ้านมือแรกมือเดียวฮะ กระจังหน้านะครับเป็นตัวแรกนะครับก็มาแบบโครเมียมใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้ตรงกลางกระจังหน้าสีดำเท่ๆโลโก้ยังสวยโอ้โหออกแดดเงางามเป็นประกายไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ครับสำหรับตัวท็อปนะฮะแล้วก็โคมไฟถือว่ายังสวยสมบูรณ์ใสปิ๊งเลยส่วนใหญ่วิ่งแต่กลางวันมีไฟตัดหมอกให้ในตัวเสร็จสรรพตามสเปคตัวท็อปนะครับ ซ้ายขวาไฟตัดหมอกเรียบร้อยดียังสวยยังสมบูรณ์ไฟหน้าสวยเหมือนกันซ้ายขวาสภาพสวยทั้งคู่นะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วย สีสันนะครับออกแดดสวยงามนะครับเปล่งปลั่งเป็นประกายฝากระโปรงขอนึกก่อนทำหรือเปล่าทำนะครับตอนนี้ก็มามีริ้วรอยขนแมวนิดหน่อยเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับเคาะไปยังบางๆใสๆเนื้อสียังใช้ได้นะฮะโอ้สีขาวมุกออกแดดนี่เงางามวิบวับวิบวับเลยนะฮะกันชน ก็รู้สึกมีรอยขนแมวบ้างนะครับเก็บให้เรียบร้อยแล้ว นะครับแต่เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับเรามาเก็บก็เก็บพวกริ้วรอยสะเก็ดหงสะเก็ดหินอะไรนะทำขึ้นมาแล้วสวยใช้ได้ภาพรวมแถบขวาจำได้ว่า ขัดเป็นส่วนใหญ่จำได้ว่าขัดซะเยอะนะไม่ได้ทำอะไรเคาะไปยังบางๆใสๆใช้ได้นะครับ แถบขวานี่ขัดเอานะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้แล้วก็มีกล้อง360องศานะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวท็อปเขาเลยมือจับโครเมียม4บานได้ปุ่มเปิดปิด Smart Entry ด้วยนะครับฟิล์มรอบคันและกันสาดจากเจ้าของเดิมให้มายังสวยใช้ได้นะครับมีสเกิร์ตให้นะครับ ซ้ายขวาให้อากิระลายอากิระก็เท่ดีนะเป็นสีขาวตัดกับสีแดงเท่ๆนะฮะ แล้วก็ตัว หลังคา รู้สึกไม่ได้ยุ่งอะไรหลังคาล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียวนะผิวพรรณยังเดิมๆใช้ได้ไม่ต้องไปทำอะไรเสาอากาศได้ครีบฉลามด้วยฮะ ล้อแม็กนะครับ ก็เนื้อเดิมสเปคเดิมลายเดิมจากโรงงานไม่ได้ยุ่งอะไรถือว่ายังสวยนะฮะล้อหลังขวาไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรล้อหลังเป็นดัมเบรกนะครับล้อหน้าจะเป็นดิสเบรกล้อแม็กขอบ15ยางให้มาที่เบอร์ 18565R15 เป็นยางปีอะไรเดี๋ยวดูก่อน ปี19นะฮะล้อหลังปี19ก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับสัปดาห์ที่48ปี2019เจ้าของเดิมให้มาของ Dunlop NSF ดอกยังสวยฮะยังลึกนะครับยังใช้ได้ยังสวยยังคมยังนิ่มก็ได้อีกสัก2ปีสบายๆนะครับ ล้อหน้าได้ดิสเบรกครับ ล้อหน้าขวามีถลอกมีเบียดฟุตบาทอ่ะวงนี้เดี๋ยวจบคลิปนี้จะเรียกร้านล้อแม็กมาซ่อมมาทำสีให้ละกันนะครับสำหรับวงล้อหน้าขวานะ ปียางโอเคถือว่าไม่เก่ามากถือว่าใช้ได้นะสัปดาห์ที่43ปี2019 Dunlop NSF ดอกก็ถือว่าเหลือนะก็ได้อีกสัก2ปีสบายๆนะครับ โครงสร้างหลักกันต่อเริ่มกันจากมุมคนขับก่อนละกันนะฮะแก้มขวาเดิมฮะน็อตเดิมไม่มีขยับซอกในประตูเดิมหมดฮะไม่มีรอยพอถอดไม่มีรอยพ่นอะไร ลูกยางที่คนขับถือว่ายังเหนียวไหมจ๊ะ สวยงามอยู่ครบโอ้เดิมๆเลยอยู่ครบสวยงาม นะครับสติกเกอร์เป็นไงเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาน็อตประตูด้านขวาเดิมหมด นะโลโก้นิสสันคมๆ ประตูหลังขวาหลังคา เป็ดอาร์คสวยงา มอยู่ครบ หัวน็อต marking แต้มสียังอยู่ครบทุกจุดฮะด้านหลังมีสปอยเลอร์ให้ทุกรุ่นแหละไม่ว่าจะท็อปไม่ท็อปเขาจะให้สปอยเลอร์มาเลยจากโรงงานนะฮะ แล้วก็มีฟิล์มมีไล่ฝ้ากระจกเดิมของนิสสันไฟท้ายขวาเรียบร้อยซ้ายไฟท้ายเป็นไง สมบูรณ์ใช้ได้ฝากระโปรงท้ายไม่ได้ยุ่งอะไรขัดให้อย่างเดียวนะผิวพรรณเดิมๆกันชนหลังก็ขัดให้อย่างเดียวนะอาจจะมีรอยก็นิดเดียวไม่น่าเกลียดหรอกไม่ต้องไปทำก็มีขนของบ้างเล็กน้อยก็คงมีถลอกนิดหน่อยแต่ว่าดูโดยภาพรวมผมว่าใช้ได้เดี๋ยวขัดสีให้อีกรอบนึงละกันนะไม่ต้องไปรื้อหรอกนะได้สเกิร์ตมาด้านหลังด้วยเจ้าของเดิมให้มาขอบพระคุณมากสวยดีนะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะฮะเท่ๆเลยสวยๆสเกิร์ตรู้สึกเก็บสีให้นะของเดิมรู้สึกมีถลอกนิดหน่อยนะอันนี้เก็บสีให้เรียบร้อยแล้วตัดสีแดงเหมือนเดิมให้เรียบร้อยนะครับด้านท้ายมี Smart Entry ให้นะครับ เปิดมาแล้วมีกล้องหลังให้ด้วยตามสเปคตัวท็อปนะฮะ โครงสร้างกันต่อนะซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามน็อตฝากระโปรงยังไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับไม่มีรอยถอดตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเม็ดอาร์คสวยงามมีพรมเฮ้ยไม่ใช่มีถาดรองกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ เรียบร้อยอ่ะยกออกมาก่อนพรมพื้นเป็นไงยังสวยยังเนียนยังใสใช้ได้นะครับเปิดมาแล้วมีอุปกรณ์ถอนล้อแม่แรงมีครบนะฮะล้อไหลมีน่ารักน่ารักเลยเป็นล้อกระทะนะฮะ ของเดิมจากโรงงานยังไม่เคยลงพื้นด้านใต้ดูไปแนวซิลิโคนเดิมหมดนะฮะไม่มีร่องรอยการเคาะการพ่นการทำสีไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรไม่เคยติดแก๊สเครื่องเดิมๆเลยนะผิวพรรณบางๆใสๆ เคาะไปเสียงดังฟังชัดไปภาพรวมแถบซ้ายเป็นไงแถบซ้ายภาพรวม ดูแล้วก็เรียบร้อย จำได้ว่าเขาขัดเป็นส่วนใหญ่นะฮะจะมีก็แค่ด้านหน้ากันชนนิดหน่อยนะ เคาะไปยังบางๆใสๆใช้ได้นะครับเรียบร้อยดีไม่ต้องทำลายฟิล์มรอบคันกันสาดรอบคันเจ้าของเดิมให้มาถือว่าสวยอยู่แล้วมือจับโครเมียมมี Smart Entry ให้นะครับเรียบร้อยกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมีกล้อง360องศาให้นะครับ มีสเกิร์ตให้รอบคันเสร็จสับสเกิร์ตสีขาวตัดกับสีแดงเท่ดีนะล้อหลังก่อนละกันล้อหลังแม็กเป็นไง สวยนะครับหลังซ้ายก็สวยสมบูรณ์ไม่ต้องทำอะไรนะครับยางดันลอปปี 2019 ทั้ง 4 เส้นดอกถือว่ายังลึกยังสวยยังคมยังนิ่มยังเต็มนะใช้ได้อีก2ปีสบายๆล้อสุดท้ายครับหน้าซ้าย หน้าซ้ายก็ใช้ได้ฮะมีถลอกบ้างเบาๆนะครับมีถลอกบ้างเบาๆเดี๋ยวทำคู่หน้าให้ละกันนะฮะล้อแม็กเดี๋ยว ไหนๆทำขวาแล้วทำซ้ายไปด้วยเลยละกันนะมีถลอกตรงนี้นะครับมีเบียดฟุตบาทนะครับส่วนล้อหลังไม่ต้องทำนะครับล้อหลังสวยอยู่แล้วเดี๋ยวทำแค่ล้อหน้าคู่หนึ่งละกันนะฮะยางปี 19 นะครับดอกยังลึกยังสวยยังคมยังเต็มยังนิ่มใช้ได้อีก2ปีสบายๆโครงสร้างด้านหลังซ้ายเป็นไงสะโพกหลังซ้ายเม็ดอาร์คสวยงา มอยู่ครบ ซอกในประตูอ้าวเดิมหมดนะฮะไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นอะไรเสากลางซ้ายเป็นไงน็อตเดิมฮะไม่มีรอยถอดนิสสันคมๆน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะ marking แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบตลอดทั้งแนวเป็นอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นภาษี โอ้ต่อให้แล้วด้วยขอบพระคุณเจ้าของเดิมมากหมดปีหน้านะครับมกราใช้ได้ยาวๆไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าไปเรามาดูเครื่องยนต์ อีโคคาร์กันเลยนะฮะแน่นอนว่ามาเครื่องด้วยเครื่องเบนซิน 1,200 cc 79 แรงม้าพร้อมกับเกียร์ CVT สเปคเดียวกับพวก Almera นั่นแหละ Nissan March Nissan Almera Nissan Note ใช้เครื่องตัวเดียวกันเครื่อง 1,200 cc ประหยัดน้ำมันประมาณ 18 โลลิตรฮะคันนี้ไมล์ 20,000 แท้ๆเลยเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สได้ห้องเครื่องเดิมหมดเลยนะฮะอ่ะแก้มขวาก่อนน็อตยังไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะ marking หัวน็อตยังอยู่ครบแผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาบ่งบอกเลขตัวถัง MNTTAAE ลงท้ายด้วย Z0006875 นะ ต้องตรงกับเลขตัวถังของจริงตรงนี้เลย 0006875 นะฮะเบ้าโช้คนะครับแนวซิลิโคนสวยงามรูกลมคมกริบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบผิวพรรณด้านในห้องเครื่องรุ่นนี้จะเป็นสีเทานะครับแห้งๆแบบนี้เลยแล้วก็จะมีรองสีตัวรถแลบเข้ามานิดหน่อยไม่ว่าตัวรถท่านจะสีอะไรนะครับห้องเครื่องจะรุ่นนี้จะต้องสีเทาด้านๆแบบนี้คานหน้าก็เดิมหมดนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูกลมสติกเกอร์อยู่ครบไม่มีงัดแงะแกะเการูกลมคมกริบแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้นะครับถ้าเกิน6เดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้เบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามเบรก ABS มีไหมอ่ะจำได้ว่ามีนะอ๋อมีมาซ่อนอยู่ตรงนี้นะแก้มซ้ายก็เดิมนะฮะน็อตยังไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับฝากระโปรงก็ยังไม่มีรอยถอดไม่มีกระชอกแม้แต่นิดเดียวโอ้สุดยอดรูกลมคมกริบฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะมันจะเป็นสีเทาขุ่นๆด้านๆแห้งๆแบบนี้นะแล้วก็มีรองสีตัวรถแลบเข้ามาแบบนี้หมดนะครับไม่ว่ารถท่านจะสีอะไรอ่ะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามสลักคำว่านิสสันกลับด้านแบบนี้นะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดเลยแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสติกเกอร์เรียบเนียนนะรูกลมแผ่นกันร้อนสวยมากรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบน็อตฝาโปรงไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียวเม็ดอาร์คสวยงาม สภาพใสมากเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันครับไป ภายในห้องโดยสารนะครับ <coughs> สเปคตัวรุ่นนี้เนี่ยไม่ว่าจะท็อปหรือไม่ท็อปเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้าหมดเลยนะครับก็ เหมือนเดิมฮะเปลี่ยนเลยละกันไม่ต้องซักให้มันเสียเวลาช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะฮะเปลี่ยนเลยดีกว่าสะอาดด้วยสวยงามเรียบเนียนนะใหม่แน่นอนนะเลือกใช้สีดำได้สีแดงแม่ match กับภายในห้องโดยสารสีดำแล้วก็สีแดงมันก็เข้ากับชุดแต่งเขานะครับอ่ะชุดเนี้ยหุ้มไม่ใหม่ใหม่แน่นอนนะพวงมาลัยยังเนียนยังสวยยังใสโอ้ออปชั่นอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ auto start auto stop ระบบช่วยเตือนก่อนการชนระบบควบคุมการทรงตัวไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำระบบช่วยเตือนรถออกนอกเลนนี่มันอีโคคาร์เหรอเนี่ยออปชั่นทำไมอัดมาเยอะจังแผงประตูเนียนใสสวยงามนะฮะแผงจากผ้าเปลี่ยนเป็นหนังให้นะครับกระจกไฟฟ้าคนขับได้ออโต้ฟิล์มรอบคันยังสวยมากไม่รู้ยี่ห้ออะไรค่อยๆหาไปนะครับ ฟิล์มยี่ห้ออะไรไม่รู้เจ้าของเดิมให้มายังใช้ได้นะเดี๋ยวค่อยๆหาไปแผงประตูครับเรียบเนียนสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยห้องโดยสารเป็นจุดขายเลยกว้างมากนั่งสบายนะครับหัวหมอน3ตำแหน่งครบนะฮะเบาะหุ้มให้ใหม่เลยเป็นหนังเทียมสีดำได้สีแดงนะครับเพดานสูงนั่งและปลอดโปร่งไม่อึดอัด ด้านท้ายจุสัมภาระได้ก็เยอะเรียกว่าเหมาะสำหรับสายขนของ ใครสัมภาระเยอะโยนมันเข้าไปเลยห้องโดยสารสำหรับ Eco Car Hatchback ผมว่ารุ่นนี้ เรียกว่ากว้างมากนะน้องๆพวก Honda Jazz เลยนะฮะสะดวกสบายวัสดุต่างๆยังดูดีนะฮะริ้วรอยแทบจะไม่มีดูลักษณะแล้วไม่ได้ขนของอะไรพลุงพลังมากมายนะริ้วรอยน้อยมากนะครับน้อยน้อยน้อยริ้วรอยแทบจะไม่มีนะฮะด้านหลังไฟส่องสว่างไม่มีนะมีตรงกลางให้หนึ่งดวงอ่ะก็เดี๋ยวมาดูด้าน ฝั่งซ้ายนะครับ ประตูหลังซ้ายเป็นไง เนียนใส ริ้วรอยไม่มีนะสมบูรณ์ฟิล์มสวยงามเบาะหุ้มให้ใหม่ใหม่กริบแน่นอนนะครับหมูชุดนี้หุ้มให้ใหม่เลยนะฮะแผงประตูสุดท้ายหน้าซ้ายนะครับเรียบเนียนสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรฟิล์มก็ยังหาไม่เจอแต่สวยอะใช้ได้นะเบาะหุ้มให้ใหม่เลยเพราะฉะนั้นเนียนใสสะอาดสะอ้านใหม่กริบแน่นอนอ่ะลองขับกันดีกว่าไป มาลองขับกันเลยนะครับกับตัวท็อป Nissan Note 1.2 VL ตัวท็อปสุดนะฮะก็แน่นอนว่าเป็นปุ่ม Start กุญแจสำรองกุญแจ Immobilizer นะมีให้ครบนะฮะ Start กันขึ้นมาแล้วไมล์ปัจจุบัน 27,000 กิโลเมตรโอ้ถือว่าน้อยมากนะฮะได้แอร์ดิจิตอลด้วยเปิดแอร์ก่อน ปรับความแรงได้ 7 ระดับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะครับมีแอร์ออโต้ด้วยนะครับแล้วก็ปรับทิศทางอะไรก็เป็น ดิจิตอลหมดเนาะ มีไล่ฝ้าหน้าหลังอะไรมีให้ครบเสร็จสรรพนะฮะ อ่ะคอนโซลด้านหน้ากันต่อมาด้วยพลาสติกสีดำแข็งๆ ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรใช้ได้นะครับ Airbag 2 ใบฮะระบบความปลอดภัยถุงลม 2 ใบพร้อมกับเบรก ABS หน้าจอนะครับตัวแรกก็จะใช้ของ Kenwood อยู่นะยังใช้ OEM ของ Kenwood ก็แต่ก็เล่นได้ครบแหละไม่ว่าจะเป็น Bluetooth นะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะเดี๋ยว Bluetooth iPod iPhone HDMI USB อะไรเป็นระบบสัมผัสด้วยนะ ก็ใช้งานไม่ยากนะครับเล่น DVD ได้นะครับ USB อะไรก็เดี๋ยวไปดูกันเองแล้วกันนะครับกล้องหลังรุ่นแรกนะฮะก็จะอยู่บนนี้นะฮะ ก็มีกล้อง 360 องศากล้องมองหลังให้เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นร่องวางแก้วน้ำให้นะครับ2ร่องที่เก็บเหรียญคันเกียร์คอนโซลเกียร์ก็โอเคนะฮะใช้ได้นะครับ หน้าตาเกียร์ก็จะคล้ายๆพวก Nissan Note ไอ้ Nissan March Nissan Almera นะฮะ หัวเกียร์จะมีถลอกบ้างนิดหน่อยนะครับมีรอยเล็บนิดหน่อย นะครับ แต่ที่เหลือก็ยังดูดีนะดูภาพรวมก็ยังใช้ได้นะครับเบรกมือแบบทั่วไป นะฮะ แล้วก็ตรงกลางมี power outlet ให้ 12 โวลต์มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆให้พวงมาลัยเป็นไง พวงมาลัยก็ชอบดีไซน์ของเขาคือเขาตัดด้านล่างมันก็จะขยับแข้งขยับขาได้สะดวกนะครับ มี multifunction ให้ข้างเดียวนะ Cruise Control ไม่มีนะมัน Eco Car ก็จะให้แค่ multifunction เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้ โลโก้ยังสวยวัสดุต่างๆโอเคยังดูดีเนื้อพวงมาลัยเป็นไง ยังสมบูรณ์นะครับยังใช้ได้ยังเนียน เนียนกริบเลยปรับได้กี่ทิศทางเดี๋ยวมาดู คิดว่า2นะลงขึ้นลงขึ้น ได้2ทิศทางตามมาตรฐาน Eco Car กระจกไฟฟ้าคนขับได้ออโต้กระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้าพับข้างด้วยระบบไฟฟ้า central lock ใช้งานได้ตามปกติกระจกมองหลังนะครับตัดแสงสะท้อนด้วยนะมีเซ็นเซอร์อะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนมาเนี่ยไม่ใช่น่าจะเป็นกล้องหน้านะฮะ อ่ะก็เพดานมีไฟส่องสว่างให้ตรงกลาง1ดวงเอ้ยด้านหน้า1ดวงตรงกลาง1ดวงนะจริงๆน่าจะให้ด้านหลังสักดวงเพดานสีเทาล้วน นะครับมีกระจกแต่งหน้าให้ก็ยังอยู่ในสภาพดีเรียบเนียนสวยงามซ้ายก็สวยงามมีกระจกแต่งหน้าให้เพดานเรียบร้อยเลยโล่งๆนะสวยงาม สะอาดสะอาดเนียนตาใสเลย เจ้าของเดิมทำอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูเนาะ ป้ายเช็คระยะมาอยู่ฝั่งนี้ นะขาดหน่อยนะ6 6 2โอ้ยนี่อันนี้นานแล้ว19,000อ่ะช่างมันอันนี้นานแล้วเดี๋ยวไปดูมันอ่ะดูเก๊ดีกว่าซ้ายด้านบนมีอะไรมี HDMI ให้ USB ให้นะครับ ด้านล่าง มีแฟ้มให้ดูสำเนาก่อนละกันนะ สำเนารถก่อนอ่ะมา สำเนารถ คันนี้โมเดลผลิตปี 2017 นะฮะ จดทะเบียนมกรา 2018 นะครับ ป้ายกรุงเทพตั้งแต่มือแรกนะครับ สีขาวเดิมจากโรงงานเลขตัวถัง MNTTAAE ลงท้ายด้วย 0006875 เลขเครื่องยนต์ HR 1254136 2B เบนซินล้วนนะครับ 3 สูบเครื่อง 1,200 cc 79 แรงม้าผู้ชายขับมือแรกมือเดียว ใครอยากดูเล่มจริงทักไฟขายมา รีโมท Kenwood ยังมีให้เจ้าของเดิมยังให้มาขอบพระคุณมากนะครับ มีอะไรเหลือไหม ดู ไปดู book ก่อนแล้วกัน book service มีให้นะครับ แฟ้มมีให้ ปึ๊บเปิดมาแล้วเป็นไง คู่มือ มีให้นะครับ คู่มือหน้าจอมีให้นะครับ สมุดเช็คระยะมีให้ครบเยี่ยมเลยนะครับ คันนี้ นะฮะออกรถโอ้ปลายปีเลยนะ ออกรถเนี่ยธันวา 2017 เลยนะฮะ แล้วมาจดมกรา2018 นะ ก็เกือบเกือบ 2018 เลยแหละนะฮะ ยังไม่ 5 ปีดี 4 ปีกว่าเท่านั้นเอง ได้สีขาวเดิมจากโรงงานตัว Top VL นะฮะ MNT เลขตัวถังนะ ลงท้ายด้วย 0006875 เลขเครื่องยนต์ HR 12 ลงท้ายด้วย 41362B ผู้ชายขับมือแรกมือเดียวออกนิสสันพระราม 2 นี่เองนะ แล้วก็เป็นไง ตืดตืดตาตาเติร์ตาตูดตูดเดี๋ยว เช็คระยะ เท่าที่ดูในนี้มีลงอยู่ครั้งเดียวนะ แต่เดี๋ยวนี้นิสสันเขาก็ออนไลน์เข้าคอมหมดแล้วนะฮะเขาก็คงจะไม่ได้ลง book เหมือนเมื่อก่อนละ โทรเช็คศูนย์ให้แล้วเรียบร้อยไมล์แท้ 27,000 โลนะฮะ ประกันภัยมามีนะของชับบริษัทชับนะฮะ หมดมกราคม 2023 นะ ปีหน้าเลยนะครับกรมธรรม์ เดี๋ยวมาดูกัน ไม่ระบุผู้ขับขี่ด้วยนะครับ นะ ออกรถเนี่ย 17 นะ จะว่า 18 ก็ได้แหละนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าชั้นอะไร ชั้นอะไรครับเนี่ย เบี้ย 6,000 อ๋อ ชั้น 2 บวก <laughs> ก็ยังดีนะฮะ น่าจะ 2 บวกนะ เบี้ยไม่ก็ชั้น 2 เฉยๆอ่ะ เดี๋ยวเช็คให้อีกที เบี้ย 6,000 กว่านะจะไม่ถึงกับชั้น 1 หรอกนะครับ ชั้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ไม่ใช่ชั้น 1 นะครับ ก็ถ้าซื้อเงินสดก็แถมให้นะฮะ เจ้าของเดิมเขามีเหลือก็แถมให้ แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่เกี่ยวนะ ซื้อใหม่เลยนะครับ ปีแรกปีเดียวซื้อกับไฟแนนซ์ อ่ะก็มีเหลือนะ ไม่รู้ชั้นอะไร เดี๋ยวเช็คให้อีกทีแล้วกันนะ แต่ว่ามีอ่ะ ถึงมกราคมนะฮะยังใช้ได้สำหรับคนซื้อเงินสดนะ เดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าครับไปอ่ะมาลองขับกันนะฮะ Nissan Note ผมก็ชอบนะฮะ เวลาขับเข้าเมืองเนี่ย ก็คือมันคล่องตัวด้วย แล้วมันก็เล็กกระทัดรัดในขณะที่ห้องโดยสารมันไม่เล็ก ห้องโดยสารมันกว้างมาก เพดานก็สูงนะ เป็นรถที่ผมชอบเพราะว่านั่งแล้วมันปลอดโปร่งไม่อึดอัดนั่งสบายนะครับ แล้วสัมภาระก็ขนได้เยอะนะด้านหลังเนี่ย มันเป็นทรงฮัชแบ็กพวงมาลัยเบา ว้าเป็นจุดขายของเขาเลยนะฮะ พวกนิสสันอีโคคาร์นี่พวงมาลัยเบามากนะขับง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับฮะ อ่ะ อัตราเร่งหน่อยสิ79 แรงม้าออกตัวไปแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะฮะโดยความที่เขาเป็นรถเก๋งเล็กนะเพราะฉะนั้นก็ออกตัวก็พุ่งอยู่นะถ้าใช้ในเมืองนี้ก็เหลือๆนะครับทดสอบวงเลี้ยวกันเลย ไปนะฮะก็รถเล็กแบบนี้คล่องอยู่แล้วโยกกันแบบเหลือๆสบายๆฮะพ้นห่างเป็นเมตรเลยไม่ต้องลุ้นอะไรเพราะฉะนั้นเรื่องความคล่องตัวก็สุดยอดอัตราเร่งดีนะฮะอ๋อขับพุ่งใช้ได้ช่วงล่างก็ดีระบบเบรกดีเยี่ยมแอร์เย็นสบายนะขับขี่ค่อนข้างง่ายสบายๆมีกล้องมองหลังให้เสร็จสรรพนะครับและกล้องรอบคัน พวงมาลัยโอ้ชอบมากเลยขับง่ายนะผมว่า มือใหม่หัดขับหรือท่านสุภาพสตรีนี่น่าจะชอบมันเป็นรถที่ต้องใช้คำว่าคล่องมากคล่องตัวนะฮะ เข้าออกตอกซอกซอยนี่ซอกแซกสบายหาที่จอดง่ายเลยนะครับในขณะที่ยังได้เรื่องของห้องโดยสารที่มันกว้างเพราะฉะนั้นผมว่าคันนี้นิยามของเขาต้องใช้คำว่าคุ้ม จ่ายน้อยแต่ได้เยอะนะครับจ่ายน้อยๆได้เยอะๆนะครับแล้วที่สำคัญนะที่ชอบอย่างหนึ่งคือออปชั่นเขาให้มาแบบ ไม่น้อยหน้ารถใหญ่เลยนะฮะเนี่ยพวก auto start auto stop ไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำระบบช่วยเตือนก่อนการชนระบบช่วยเตือนนอกเลนซึ่งปกติเราจะเห็นแต่ออปชั่นพวกนี้ในรถแพงๆระดับล้านกว่านะฮะแต่วันนี้มันอยู่ใน Eco Car ตัวท็อปอย่าง Nissan Note โอ้ผมถือว่า Nissan นี่ จัดหนักนะฮะในเรื่องของออปชั่นตัวท็อปเนี่ยโอ้โหไม่อยากให้พลาดนะไมล์ 20,000 เท่านั้นเองเดี๋ยวไปฟังราคาโปรโมชั่นกันเลยไป อย่าช้านะฮะตัวท็อปมาอีกแล้วฮะ Nissan Note 2017 1.2 VL เกียร์ออโต้ได้สีขาวมุกด้วยแล้วก็ไมล์แค่ 20,000 กิโลเมตรเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคือเต็มราคารถใหม่ป้ายแดงอย่างที่บอกนะ 640,000 บาทเลยนะฮะโมเดลผลิตปี 2017 นะครับจดทะเบียนนี่มกราคม 2018 เลยด้วยซ้ำนะฮะใช้แค่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะอ่ะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะครับเราขายอยู่ 399,000 บาท พิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะคันนี้รถบ้านนะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้ราคาพิเศษลดได้เลยเหลือเพียง 379,000 บาทโอ้ถูกค่าน่าใช้จริงๆนะ 379,000 บาทฮะเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมแล้วก็ยังมี warranty ให้เหมือนเดิมครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะครับผมจะเอารถเข้าศูนย์นิสสันเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกไม้ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยอย่าช้านะฮะได้ตัวท็อปได้สีขาวมุกด้วยไมล์ก็แค่ 20,000 รีบทักฝ่ายขายมาได้เลยที่ Line Official ของเราด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานี ฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่า มาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่าย ๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.